สวัสดีค่ะ ดิฉัน ปวราภา ดุพสกูล Marketing and PR Director of Porsche Thailand โดย AAS Group เราเข้าใจดีว่าความอุ่นใจและความสบายใจในการเป็นเจ้าของรถ Porsche สักคันเป็นเรื่องสำคัญ วันนี้เราเลยมีแคมเปญมานำเสนอท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Porsche Panamera Model G22 รุ่นพร้อมส่งมอบกับแคมเปญดูแลรถยนต์ของคุณตลอดระยะเวลา 5 ปี หรือ 5 Years Exclusive Campaign ค่ะ สำหรับสิทธิพิเศษของ Panamera Model G22 คันนี้นะคะ ท่านจะได้รับอย่างแรกค่ะ 5 Years Factory Warranty หรือการรับประกันจากโรงงาน Porsche นาน 5 ปี ปกติแล้วนะคะ รถยนต์ที่ออกจาก Porsche Thailand หรือ Authorized Dealer ของเราทุกคัน จะมี Factory Warranty ให้ 2 ปี และเราขยายเพิ่มให้ท่านอีก 3 ปี เป็น 5 ปีค่ะ อย่างที่ 2 นะคะ คือ 5 Year Service Package หรือการบริการดูแลบำรุงรักษารถยนต์ของท่านนาน 5 ปี หรือ 75,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และอย่างที่ 3 ค่ะ นั่นคือ 5 Year Roadside Assistance คือการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ โดยที่ท่านจะอุ่นใจและสบายใจกับการใช้รถยนต์คันนี้ค่ะ
ลูกค้า Porsche Panamera ของเราขอให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับการบริการที่ดีที่สุดจากช่างผู้เชี่ยวชาญของเราครับ ด้วยการบำรุงรักษาตามมาตรฐานของโรงงาน Porsche โดยเช็คระยะทุกปีนะครับตลอดระยะเวลา 5 ปี หรือเลขไมล์ไม่เกิน 75,000 กิโลเมตร แถมเรายังแถม warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านอีก 5 ปี เพื่อให้ลูกค้าสบายใจในการขับขี่ครับ เพราะเราเข้าใจดีว่าทุกการเดินทางมีความสำคัญ เราพร้อมที่จะมอบบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance ตลอด 24 ชั่วโมง ยาวนานถึง 5 ปีเต็ม และไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ขอให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้เลยครับว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครอบคลุมทุกสถานการณ์และปลอดภัยในทุกการเดินทางอย่างแน่นอนครับ
สำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของรถยนต์ Panamera Model G22 นี้นะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยกับที่ปรึกษาทางการขายของเราได้ที่โชว์รูมทั้ง 4 สาขา ไม่ว่าจะเป็น Porsche Center Bangkok Porsche Center พัฒนาการ Porsche Studio สยามพารากอน หรือ Porsche Studio Bangkok ไอคอนสยามค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์นะคะ กับเว็บไซต์ Porsche Finder ท่านสามารถเลือกรับสิทธิพิเศษนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะ Porsche ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมทาง แต่คือสิ่งที่ระบุตัวตนและเอกลักษณ์ของคุณ ดังคำนิยามที่ว่า Drive defines us Porsche คือตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ